ไหนไรด่าง โห ไหนไรด่างอะ หึ แม่ไม่เห็นไอ้ด่างเลย อย่าลูก อย่า อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แม่ไม่เห็นไอ้ด่างมันเลย ไหนไอ้ด่างมันไปไหนแล้ว ไอ้ด่างตาบอด <laughs> นะ คาบไม้มาทำไม ฮะ ไอ้ปุยคาบไม้อะไรมาน่ะ ฮะ ปุย ไอ้ปุยทำอะไรงั้นน่ะ ฮะ ทำไมแม่ดูซิไม้อะไร ปุย แม่ดูซิ คาบอะไรมางั้นน่ะ หึ หึ ไอ้นินน่ะ ไหนไอ้นิน ไปเรียกไอ้นินมาก่อน ไปเรียกมาหาดูไอ้ปุยที่เดินโล่ไปเลย เดินโล่ไปเลย เดี๋ยวคาบไม้ด้วย คาบมาใหม่ๆ เนี่ย ฮะ คาบมาให้แม่ดู คาบไม้ให้แม่ดู เดี๋ยว คาบไม้มาให้แม่ดู ด่างมาสิด่าง ด่างไม่มาแล้ว อ้าว ยืนมอง ด่างมา ด่าง ด่างเป็นไรวะน่ะ ฮะ ไอ้ด่างไม่มาอะไรไอ้อ้วน ฮะ ไอ้ด่างเป็นไรไม่มา หึ หึ ไอ้ด่างเป็นไรไม่มา ดูไอ้ปุยเถอะ ไม่ยอมปล่อยไม้ <laughs> ปุยเป็นอะไรน่ะ คาบไม้มาทำไมเนี่ย ฮะ คาบไม้มาทำไม ฮะ มันคาบไม้มาทำไมวะ ฮะ ดูไม่ยอมปล่อยเลย <laughs> เดินโล่ไปแล้ว เดินโล่ไปแล้ว คาบไม้ ไม้ปิ้งไก่ เออ คาบมาทำไม หึ <laughs> คาบมาให้ดู จะกินไก่แบบนี้ใช่ไหม จะกินไม้แบบนี้ มันไม่มี มันไม่มี อะด่างเอ้ย ทำไมไม่มาล่ะด่าง อะด่างเป็นอะไรวะ ไอ้นินเป็นไหน <laughs> ไอ้ฝูงนี้มา ไอ้ตาเดียวอยู่ไหนทำไมรู้ พาพวกมาเป็นฝูงเลย หายตาเดียว ไหนไม้ไปทิ้งไหนแล้ว ฮะ เอาไม้ไปทิ้งไหนแล้ว ไอ้ปุย ฮะ ปุย อ่ะ ไป อ่ะ ไป อ่ะ แดงอ่ะ แดงอ่ะ อ่ะ ไป ด่างเอ้ย ด่างเป็นไรวะ ด่างไม่สบายป่ะวะ ด่าง หมดแล้ว โอ้ย ตาย อย่า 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 เดี๋ยวตีเลย แย่งเขาได้ไงเนี่ย ฮะ ไอ้ตาเดียวมา ตาเดียว มาเร็ว ให้ตาเดียวก่อน ตาเดียวมา นะ ให้ตาเดียวก่อน อ่ะ ตาเดียวอ่ะ ไอ้แดงดูก่อนที่แดง ให้ตาเดียวก่อนอ่ะ ตาเดียวอ่ะ ตาเดียวอ่ะ เร็ว อ่ะ อ่ะ ให้ยังจะวิ่งหนีอีก ให้แดงอ่ะ ไป ฝนลงเม็ดแล้วตายแล้ว แม่เปียกฝนเลยอ้วน อ้วน ฝนตกแล้ว แม่เปียกแล้ว ฝนตกแล้วโว้ย ฝนตกแล้วโว้ย อือหือ ปุยกินไวจริง ตาย ฝนตกละ ตาเดียวมันโกรธแม่เนี่ย เมื่อวานไม่มา อ่ะ คนละถุงพอลูก แม่ไปแล้ว อ่ะ ไป อ่ะ ไปเลย แม่ไปแล้ว ฝนมา โอ้โห ฝนมา ฝนลงเม็ดละ แม่ฝนลงเม็ดละ ไปละ แม่ฝนลงเม็ดละ ดูไอ้ปุยมันกินดิน่ะ เหมือนพายุ ตาเดียวอยู่นู่น โบเบ โบเบแล้วปุย โบเบแล้วปุย โอ้โห กินไวเกิน หมดแล้ว ไอ้อ้วนหมดแล้ว อ้วนหมดแล้ว โบเบ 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 พอละ พอละมอม พอละ ไอ้เจ้านินไปไหนอะเนี่ย ฮะ ไอ้เจ้านินไปไหน หมดแล้วลูกโบเบ แม่ไปบ้านได้ไหมเนี่ย ฝนเต็มเลย ฝนดักหน้าเต็มเลยนั่น อย่านะ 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 ห้ามกัดกันนะ ห้ามกัดกันนะ หมดแล้ว โบเบ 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 มาแล้ว ฝนมา มืดเลย แม่เปียกแน่ๆ เลยเนี่ย อย่า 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 ไอ้มอม พอแล้วลูก พอแล้ว แม่ไปแล้ว ฝนตกแล้วเนี่ย ฝนตกแรงๆ แล้วนะ ฝนตกแรงๆ แล้ว